สวัสดีครับผมนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suwit TV ครับและนี่ก็คือรายการสุวิทธิ์บ้าเล่นผีครับนะฮะวันนี้ครับเราจะมานะครับเล่นเกมที่ต้องบอกว่าปกติเราจะเล่นเกมในคอมครับวันนี้เราจะเล่นเกมโทรศัพท์ครับโดยเราจะใช้อุปกรณ์เสริมครับนั่นคือนี่ครับ
อ่า
แว่น VR ครับนะฮะแว่น VR เราซื้อมานานแล้วครับนานแล้วแต่ว่าไม่ได้มีโอกาส cast สักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ก็เราจะมาเล่นเกมในมือถือกันโดยใช้เกมผีที่ชื่อว่านี่ครับ 5 ทุ่ม 57 นาทีครับนะ 11:57 ครับ นะเขาบอกว่าเป็นเกมผีนะฮะเราจะมาลองเล่นกันดูครับสำหรับใครที่สนใจครับนะฮะก็ลองไปซื้อกันมาแล้วก็เอาไปเล่นบ้างนะฮะโอเคครับ พร้อมแล้วครับ
ทำไมเงียบ
มาแล้ว เสียงเดินมาแล้ว จริงๆแล้วถามว่าทำอะไรได้ไหมก็ไม่น่าจะทำอะไรผมได้ฮะ เกมนี้สบายๆครับ ผม ผ่อนคลายอ๋อนี่มันดึงผ้าคลุมออก
อย่าหลับตา อย่าหลับตาเล่นก็พอครับ
ไม่หลับตาเล่นอยู่แล้วผมอะจริง ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไม่มีอะไรหรอกมั้ง อย่าเลยเว้ย อย่านะอย่านะโอ้ยมึงจะเปิดไฟอะไรตอนนี้ What the fuck มันมาแล้วคุณผู้ชม มาแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยกูจับเย็ดแม่งเลย เฮ้ยไม่ไปไหนวะ โอ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยไม่เอาไม่ดูไม่เอา เฮ้ย
เสียงโคตรเล้าอ่ะ
จริงๆแล้วถามว่าทำอะไรได้ไหมก็ไม่น่าจะทำอะไรผมได้ฮะ สบายสบายครับสบายสบายครับ คิดใส่ทำไม คิดใส่ทำไมอ่ะ โอ้ย ไม่ต้องคิดใส่กูก็ได้ไม่ต้องคิดใส่กูก็ได้ พูดกับกูดีๆดิพูดกับกูดีๆ เฮีย นะโมพุทโธธัมโมสังโฆ ลักษณะนี้หลวงพ่อโกวัดนาตั้งก็ช่วยอะไรไม่ได้อะจริงๆ โอ้ย เปิดไฟมาแล้วครับ อะไรเนี่ยมึงเดินอะไรของมึงอะ ฮะ อะไรวะ มึงเดินมึงชิลมากเลยมึงมีความสุขมากใช่ไหมที่เห็นกูมีความทุกข์เนี่ยนะ ไม่กลัวหรอก อะไร มึงเดินดีๆดิ อะไรวะ ทีอย่างเงี้ยไฟเสือกไม่เปิดไอ้สัตว์ โอ้ยปิดไฟอีกแล้ว ปิดไฟอีกแล้ว โอ้
อืม
เปิดไฟทำไมที่อย่างเงี้ยเสือกเปิดเนี่ยพอผีมันจะมาก็เปิดจังไงเหี้ย มันเป็นควยอะไรมากไหม โอ้โหมาแล้วครับ น่าจะเป็นเมียผมนะ เมียผมในอนาคตที่รัก มาช่วยผมหน่อยที่รัก โอ
อือหือเสีย้ง
มึงมาดีๆก็ได้ไอ้สัตว์ ทำไงที่รัก ไอ้หลับตาปีหลับตาปี ปีเลยปีเลย มันไปยังวะโอ้ย5:57เจ็บคอ เกมนี้แม่งทำให้ผมจิตตกมากเลยแบบถามว่ากลัวไหมมัน jump scare มันแบบ มันแห่มาอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปลองโหลดมาเล่นกันดูได้ครับนะฮะอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงครับนะมันหลอนขนาดไหนบางคนถ้าจิตอ่อนนะแนะนำว่าอย่าเล่นครับนะฮะแต่ว่าถ้าจิตแข็งเหมือนผมเนี่ย
งั้นจิตแข็งอ่ะนะ
ก็ ไม่ต้องคิดใส่กูก็ได้ ถ้าจิตแข็งเหมือนผมก็สามารถเล่นได้นะครับนะฮะแต่ถ้าจิตอ่อนแบบกลัวนิดหน่อยกลัวนะไม่ต้องมาเล่นครับนะฮะก็ไปลองโหลดมาดูครับแอป 5:57 ครับนะฮะแล้วก็ซื้อ VR ได้ครับนะสั่งซื้อที่ไหนก็ไปดูใน Facebook ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมซื้อที่เนี่ยตลาดข้างๆหอเนี่ย500 กว่าบาทแม่งไม่รู้โดนโกงป่ะน่าจะโดนโกงครับไอ้เหี้ย นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ครับนะฮะเราเปิดบัญชี True Wallet แล้วเรียบร้อยแล้วสำหรับท่านใดครับที่มีจิตศรัทธานะครับในการสนับสนุน Channel Suwit TV ครับนะ Channel นี้ก็สามารถนะบริจาคกันมาได้ครับบัญชีอยู่นี่ขึ้นแล้วครับนะ ก็สามารถไปบริจาคกันได้บริจาคกันเข้ามานะครับอยากจะให้ทำคลิปฟีฟ่าออนไลน์3หรือคลิปอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะอยากจะให้เปิดแพ็คก็สามารถโอนเข้ามาในบัญชี True Wallet นะครับแล้วก็สามารถแคปหน้าจอครับนะว่าผมโอนมาให้แล้วนะอะไรเงี้ยราคาเท่าไหร่ชื่ออะไรอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเอาชื่อขึ้นท้ายคลิปครับนะฮะเพื่อเป็นการขอบคุณแล้วกันนะอ่ะสำหรับวันนี้เราก่อนพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ